สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่จอยก็สิมาเฮ็ดยำปลาดุกฟูสู่กินเนาะค่ะ เริ่มเลยเนาะว่าแนะนำอุปกรณ์เฮาก่อนว่าเฮาต้องใส่หยังแหน่มันจั่งสิแซ่บ ก็สิมีนี่ล่ะค่ะ มีหอม หอมนี่หอมบ้านเฮาก็ได้ค่ะหอมหอมใหญ่เพิ่นว่าหอมแขกเนาะ อืม ก็สิมี อ่าผงชูรสขาดบ่ได้เด้อค่ะบ่ใส่บ่ได้ แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็มีบักม่วง แต่ว่าสูตรของแม่จอยนี่แม่จอยสิบ่ใส่น้ำดอกไม้เด้มันส้มโพดแม่ค่ะ มันเป็นโดดๆแม่จอยสิใส่โชคอันนั้น แล้วก็เฮาก็มีน้ำมะนาวเสริมอยู่แล้ว แล้วก็สิมี อ่าพริกแต่สูตรของแม่จอยก็แม่จอยบ่บ่บ่หั่นค่ะมันบ่ถึงใจแม่ค่ะมันบ่เผ็ด แม่จอยก็สิบดบดหยาบๆก็สิมีน้ำปลา มี มีถั่วลิสงถั่วลิสงนี่ก็
คั่วเอง
ก็คั่วเองค่ะคั่วทุกวันแล้วก็มี มีผักค่ะขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้เลยค่ะผักสะระแหน่แหน่ตามพื้นบ้านเฮาค่ะมี มื้อเช้าได้ไปตลาดก็ได้มาแหน่ผักหนอกเนาะผักหนอกบ้านเฮามีสะระแหน่ผักบุ้งแหน่ เออสลัด นี่แหละค่ะนี่ยำถาดปลาดุกฟูที่แม่จอยทอดไว้ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะอืม ทอดไว้เป็นแพเป็นแพ อันนี้คือคือคือโตคือโตโตท็อปของเฮาเด้อค่ะหม้อนี่เป็นหยังแม่จอยจังเอาหม้ออบมาตั้งไว้ กะ กะคือหม้อโตนี่คันผู้ใดมีร้านค้าร้านใหญ่ๆลูกค้าหลายๆค่ะสิทอดทุกมื้อนี่มันสิเป็นการยุ่งยากเด้อค่ะทอดปลาดุกฟู ทอดไว้หลายๆคือแม่จอยเนี่ยมื้อละ ห้าโลสิบโลสิบห้าโลก็บ่เป็นหยังใส่หม้อใส่ ใส่หม้อใหญ่ๆไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันบาดนี้พอเฮาทอดแล้วทอดนี่ มันก็กรอบอยู่ค่ะมันกรอบอยู่สิประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนาะอืมมันบ่กรอบบัดนี้ลูกค้าก็สิว่าก็สิไปจ่มเด้อค่ะว่ามันบ่กรอบแม่จอยก็คิดอยู่หลายโดนเติบ สิเป็นปีพุ่นละว่าสิเฮ็ดจั่งใดมันมันจั่งสิกรอบ แม่จอยก็ ย่างไปในครัวก็เลยไปเห็นหม้อแต่ว่าก็ทดลองมาได้เลยค่ะ หม้ออีหยังก็เพิ่นเอิ้นไมโครเวฟนั่นอบเข้าไปใหม่ค่ะ ไหม้แล้วออกบ่ได้เลยกรอบ แตกยกออกมาก็บ่ได้ แม่จอยก็เลยเห็น ว่ามีหม้ออบ หม้ออบสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้พอเอาลงไปแล้วนี่ค่ะมันก็เป็นฝาแบบนี้เนาะ บาดนี้มันก็สิมี ตัวนี้ตัวนี้ว่าแม่นเด้อค่ะ ตัวนี้
มีตะแกรง
เออมันมันก็สิมีแต่แกงบาดเนี่ยพอเฮาเอาพอเฮาเอาปลาดุกฟูลงไปจังซี่เนาะค่ะนี่เนาะพอเฮาเอาปลาดุกฟูลงไปจังซี่บาดนี้พอมันฮ้อนแล้วเฮาเอาขึ้นมาบาดนี้จับก็บ่ได้แม่ค่ะก็มุนแบบนี้ก็โอ้ยแม่จอยก็เลยว่าเอาเฮ็ดจังไดเออแม่จอยก็ได้ไอเดีย เออกะละมังอันนี้ล่ะค่ะนี่นี่นี่กะละมังเห็นบ่จ้าเนี่ยกะละมังสิเอามา ปกติสิเอามา ซื้อมาใส่ล้างผักแม่ค่ะ ก็เลยว่าเอ้าลองเอามาใส่นี่เบิ่งดูนี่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 เออเอามาใส่มันพอดีไหมค่ะเบิ่งเบิ่งอันนี้เห็นบ่ค่ะนี่นี่ สี่ห้าชั่วโมงไปมันก็เหนียวเลยค่ะเนี่ยแล้วแม่จอยสิอบให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเอาหมออบเอาอบใส่บัดนี้อืม
เนี่ย
เอออบอืม อบ อืม อบ บัดนี้เฮาก็หมุน เฮาก็หมุนไปอุณหภูมิเต็มเลยค่ะ อ่าอุณหภูมิเนี่ย สองร้อยห้าสิบเต็มเหยียดเลย บ่ต้องย่านมันใหม่ค่ะใส่ระบบสัมผัสเด้อแม่จอยค่ะแนวคิดของแม่จอยไปใส่ก็ได้เด้อค่ะรับประกันค่ะกรอบแล้วก็สิบ่ยุ่งยากว่าเฮาต้องอุ้ยมื้อนี้ต้องมาทอดปลาดุกฟูเพราะว่าเฮ็ดการเฮ็ดปลาดุกฟูเนี่ยมันเป็นมันเป็นการยุ่งยากเด้อค่ะเออ มันเป็นการยุ่งยาก ต้องไปตลาดต้องเอาปลามาแล่ต้องมาตำมา ทอดมาเฮ็ดน้ำมันก็ต้อง ฮ้อนฮ้อนโอ้ยอยู่หน้าเตาถ้าเฮ็ดสูตรแม่จ้อยนี่ทอดทอดมื้อนึงทอดเท่าหลายๆสิบโลยี่สิบโล แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วง เราก็ได้พัก ผ่อนแล้วเราก็เราก็จะได้ไปทำงานอย่างอื่นนี่ค่ะแม่จ้อยก็สิสัมผัสแบบนี้แหละค่ะคันฮ้อนฮ้อนกลางๆนี่ยังบ่กรอบเด้ค่ะต้องฮ้อนแห้งจังหน่อยเฮาก็ยกหม้อขึ้นค่ะ อืมฮะเนี่ยเฮาก็ยกหม้อขึ้นยกฝาหม้อขึ้น แล้วแม่จอยสิให้เบิ่งผักเด้ออืมผักผักกินค่ะสะระแหน่นี่คือตูคือตูโชว์ลุงของของยำปลาดุกฟูเด้ค่ะ เนี่ยสะระแหน่เห็นบ่น้อยคือทรงมืดๆสะระแหน่เออสะระแหน่เนี่ยให้เฮาคิดเบิ่งว่าปลาดุกเนี่ยมันสิออกคาวแม่นบ่ค่ะคันเฮาเอาสะระแหน่ใส่คือเฮาลาบคือเฮาหยังเนี่ยมันสิแซ่บเด้ค่ะบ่ต้องไปใส่ผักหยังหลายอ่าสะระแหน่นี่ค่ะนี่นี่ฮ้อนแล้วค่ะนี่นี่นี่ฮ้อนแล้วนี่แม่จอยก็โยกจังซี่อ่า อ่าผู้ช่วยยกฝาจับเบิ่งค่ะเนี่ยกรอบเฮาก็มีทัพพีตักออกอืม ตักออกเฮาก็ไปเยสิอบหลายๆอบอีกก็ได้อืมมันได้หลายค่ะอบอบไว้เลยก็ได้ค่ะนี่อ่ะ เอาลงเนี่ยอบอืม ก็สิประมาณสองหอดนาทีบ่สองนาทีนะหนึ่ง หนึ่งนาทีอืมถ้าถ้าหม้อฮ้อนแล้วมันสิฮ้อนเร็วค่ะถ้า ถ้าอบอบตอนแรกนี่เพราะว่าอุณหภูมิมันยังไม่ได้หม้อยังไม่มีความร้อนเนี่ยมันก็จะนานหน่อยประมาณหนึ่งนาทีอืมแต่ถ้าเราอบต่อๆกันไปหม้อมันมีความร้อนอยู่แล้วมันเก็บความร้อนได้อยู่แล้ว มันก็ไม่นานค่ะมันก็ไม่นาน ก็ไม่นานค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นนอกบ้านแม่จอยเด้อค่ะเด้อ เป็นนอกบ้านเบิ่งทัศนียภาพก็สิมีต้นไม้แน่เล็กๆน้อยๆอืม ระหว่างมันถ้าหม้ออบอยู่นี่ก็แม่จอยสิให้เบิ่ง เอา พ่อใหญ่อันนี้บ่ไปเข้าเวรติเจ้า โอ้ยเนาะ อืม มาเป็นเบื้องหลังให้ข่อยติเจ้า หน้าฝนนี่ค่ะ เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ต้นไม้ ดีค่ะดีเมื่อนี้ครึมๆได้ค่ะบรรยากาศว่าสิทายตั้งแต่เช้าแล้วฝนตก อืม อันนี้เห็นว่าค่ะนี่แป๊บเดียวค่ะมันก็ฮ้อนแล้วค่ะ แป๊บเดียว อ่าผู้ช่วยยกออกหน่อยอ่า นั่นแหละนั่นแหละมันก็จะประมาณนี้ค่ะนี่กรอบๆเห็นบ่ค่ะสีอืม สีสวย เดี๋ยวแม่จ้อยก็สิเอา ถาดมา ใส่แล้วสิเฮ็ดน้ำยำ ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เป็นวิธีการยำเอาเนื้อปลาที่เฮา เอาเอาเนื้อปลาที่เฮา ที่เฮาอันนั้นอบไปนะแม่ค่ะเนี่ยสิได้ประมาณนี้แล้วมาใส่ถาดเนาะค่ะเนาะ จัดผักสวยๆ จัดผักสวยๆ ผักสวยๆ ผักสวยๆ ก็สิมีพริก พริกค่ะเอาใส่ไป พริกอันนี้น้ำเชื่อมแล้วค่ะนี่น้ำเชื่อมเนี่ยก็สิมี มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายค่ะเคี่ยวให้เหนียวเลยค่ะคืออันนี้คือเด็ดคือสูตรเด็ดของแม่จอยคือกันต้องเคี่ยวให้เหนียวถ้าไม่เหนียวมันจะไม่อร่อยค่ะเนี่ย ใส่ไป ใส่ไป ก็มี ส้มน้อยส้มมากค่ะ แล้วแต่น้ำบักนาว น้ำมะนาว อันนี้คือโตแซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เอ้เข้าไป แล้วก็จะมี หอมแดงซอยหอมแดงซอยใส่กับต้มต้นหอมนี่แหละค่ะนี่ ใส่กับต้นหอม คนคนค่ะ คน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  คนเข้ามาใกล้ๆคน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 อืมนี่ค่ะ แต่สิมีน้ำปลา น้ำปลา ใส่เข้าไปเลยค่ะนี่ประมาณหนึ่ง สอง สามเพราะว่าแม่จอยเฮ็ดสามแท่ อันนี้ก็คือมะม่วง ที่เราสับไว้แล้วมะม่วง มะม่วงมะม่วง คนคนค่ะคน แล้วแซ่บบ่ค่ะ คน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  คนนี้เข้ากันค่ะ สูตรนี้บ่ต้องซีมยากเลยค่ะสูตรนี้ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ถ้าผู้ลางคน เพิ่นก็แยกค่ะเพิ่นก็แยกน้ำ อันนี้แม่จอยกะกะสิบ่บ่เทนบ่เทนใส่กับปลาเด้ค่ะมันมันสิบ่กรอบ แม่จอยกะสิเทข้างๆค่ะนี่ กะสิเทข้างๆแบบนี้ค่ะ เทข้างๆอืม เทอยู่ เทข้างๆเทด้านล่างอืมใส่โหลดเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะเอาก็สิแต่ง อืมพอแล้วแล้ว เอาก็สิมี นี่เนาะค่ะเอาไปเก็บก่อนมาเนี่ยโอ้ยโตกันหน่อยเลยพี่น้องเลย เอาไปเก็บก่อนเฮาก็สิ แต่งด้วยสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ เด็ดเป็นใบๆเลยค่ะสะระแหน่ สะระแหน่เรา สะระแหน่ ก็จะมีนี่ค่ะเนี่ย เนี่ยถั่ว ถั่ว ใส่เข้าไปค่ะ ผู้ใดมากหลายใส่หลาย มากหลายใส่หลาย มาบัดนี้ค่ะมากินกันแล้วแล้ว
วิธีการกินง่ายๆผมก็
อืม กินง่ายๆกินคือบ้านเฮานี่แหละค่ะอืม
แล้วแต่คนมักแต่ว่าผมมักแบบนี้
อืมอืม
ผมก็เอาใส่คำ
สูตรไทยสูตรมันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะน้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
อืม
ต้องเข้มข้นการเข้มข้นก็คือเราต้องเคี่ยวให้งวดหน่อยให้มันน้ำเหนียวเหนียวเออมันจะอร่อยมันจะไม่ มันจะบ่เป็นน้ำใสติงลิงไหมค่ะ อืม ครับครับ
มันเป็นยาระบายความครับท่านผู้ชมครับ
อืม อืม อืม
ผมมักกินพอมันตื่นสอบมาสบายท้องมันมันเป็นอาหารอ่อนๆ
อืม แซ่บแซ่บ ค่ะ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 อัน
คันผู้ใดอันอันอันบ่อยากเผ็ดหลายก็บ่ต้องใช้หลายพวกพี่ก็
นี่เอาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ บ่ยากค่ะสิเฮ็ด บ่ยากจ้าเม็ดค่ะสิเฮ็ดใบอุไรวันค่ะ อืม อันผู้ใด คิดว่าดีค่ะก็นำไปเฮ็ดค่ะ อย่าลืมหม้ออบเฮาหม้ออบเฮากับหม้อธรรมดาเนี่ยแหละค่ะซื้อทั่วไปหกเจ็ดคู่มื้อนี่มันบ่แพงเนาะ หกเจ็ดร้อยอืมบ่แพงค่ะบ่แพงเฮาก็ใส่นี่ล่ะนี่ที่นี่ล่ะ แนวห้องแบบล่างผักแม่ค่ะกะละมังอันล้านยี่สิบบาทเงี้ยค่ะไปซื้อมาที่มันเป็นอลูมิเนียมเป็นหู้ๆแม่ค่ะเอามาไว้ถ้าล่างผักกันแล้วเฮาก็มาใส่เฮาก็เอาหม้อฝาหม้ออบเฮาลงไปอบนั่นแหละค่ะที่แม่ที่แม่จอยเว้าล่ะค่ะตอนต้นคลิปนั่นล่ะค่ะ อืมเฮ็ดแบบนั้นล่ะ เนาะค่ะเนาะป้าดพ่อใหญ่นี่เจ้าสิกินเบิดติเนี่ย คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าสิมีเด็ดๆอีกเด้อค่ะอืมเดี๋ยวแม่จอยสิมาปิ้งปลาแบบใส่เตาปิ้งแบบบ่คือหมูเลยค่ะเออ คือแม่จอยคิดคิดสูตรอ่าหม้ออบนี่แหละค่ะว่าแม่จอยคิดได้จังใด เฮาทอดเนี่ย มันก็สิดีอยู่ค่ะผลดีก็มันมันกรอบค่ะแต่ว่ามันจะไม่สะเด็ดน้ำมันแต่ถ้าเราทำสะเด็ดน้ำมันเนี่ยมันก็จะ เป็นสี่ห้าชั่วโมงหรือเป็นวันทีนี้ความกรอบมันก็จะลดทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเราทำสูตรแม่จอยนะคะ เออ เราทำสูตรนี้ค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันบัดเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็แม่จอยเอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแม่พ่อใหญ่ปอยุ่นเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย